สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินนะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะท่านผู้ชม อ่าแอดก็จะมาติดตามต่อนะคะท่านผู้ชมอ่า อันแม่กระดิ่งเงินกระดิ่งทองเนาะแอดมินก็จะมาขอโชคขอลาภงวดที่แล้วนะคะได้ แปดแปดสี่ศูนย์แปดแต่ว่าเขาเรียงมาถูกนะคะบางคนอัน เอฟ ซี เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์กันมาว่าแปดสี่ศูนย์สามนะคะ งวดนี้แอดมินก็จะมาติดตามต่อนะคะ อ่า นี่ ขอโชคขอลาภก่อนนะคะท่านผู้ชม
ขออนุญาตแม่
ขออนุญาตเด้อกระดิ่งเงินกระดิ่งทองขอเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่ละ
เจ้าปู่เนี่ย
สิเจ้าปู เจ้ายานะคะ นี่มีเบอร์สุยางนะคะท่านผู้ชม
คนสิได้เพิ่นมาแต่ละองค์นั่น
อ
นี่แต่เรื่องแปลกืเด้นั่น
มนี่บ่แม่
เออ
นี่นะคะท่านผู้ชมอืม
คือจังองค์นี้นะคือจังองค์นี้นั่น หลวงปู่ปู่เอ่อหลวงปู่สุชาบอกให้ไปเอา
อืม
ในความฝันฝันมา เพิ่นเอาของดีไว้ในศาล
นี่นะคะ อื
บัดที่นี่อันมองที่เจ้าของไปเอานั่น
ม
จะเป็นบ่อน้ำ
อืม
แล้วเพิ่นก็ มีไม้อันนึงกาดอยู่แล้วแล้วมีอันอัน พ่ออันปูปูปูเพิ่นอันอันนี้แล้วเนาะปูพ่อปูเพิ่นสิ้นแล้วเนาะ
อืม
เพิ่นก็เลยมาค่ะว่าให้ไปเอาของดีเพิ่นฮู้ว่าเฮานับถือพระพิฆเนศเนาะ
อืมนี่นะคะท่านผู้ชม
บัดที่นี่ อันเน้นน้อยก็เลยไปพ่อเน้นน้อยเน้นน้อยก็เลยว่าปูเป็นคนเอามาวางไว้ก่อนที่เพิ่นจะเสียนั่นอาทิตย์หนึ่ง พอได้เพิ่นมาแล้วนั่นว่าฝันเห็นองค์สีทองเด้ว่าเป็นสีทองเลยนะเออ อันนี้ก็เป็นแปลกๆคือกันนี่ ได้เพิ่นมานี่ ก็ฝันดีเบิด
นี่นะคะก่อนเขาจะไปขอกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะท่านผู้ชมเขาก็มาขออนุญาตนะคะ อ่าเจ้าปู่เจ้าเจ้าที่อยู่นี่เนาะนะคะท่านผู้ชมอ่านี่ก็เป็นอันนี้ของเพิ่นนะคะ ของแอดเร่นะคะท่านผู้ชม
บ่ได้ว่า
ไอ้ไข่ก็มีนะคะท่านผู้ชมพี่
ใครนี่
ไอ้ไข่ก็มีนะคะโอ้ยขอโชคขอลาภเด้อผู้ขาเสียวกระดิ่งเงินกระดิ่งทองมือ
นาเด้ขอได้หาสาม
สุกใส่เด้อเด้อ
ได้หาสามให้เพิ่นเบิ่งนำแน่เป็นแนวทาง
เนาะ อืมนี่นะคะเพิ่นจุดธูปไว้อยู่นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้เขาก็จะไปเบิ่งอ่า
บ่ว่าดอก
กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะท่านผู้ชมงวดนี้อาทิแอดมินก็ขอที่ฐานในเขาสี่ตัวเด้อวดบางหันท่านผู้ชม กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะแต่เฮากับเบิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเฮาสิไปขอ โชคขอลาภก็ได้นะคะท่านผู้ชม เนี่ย พระพิฆเนศนะคะ มามานะคะท่านผู้ชมนี่ก็มีนะคะแอดกะเอาตัวเลขนะคะเลขเอ่อ หนึ่งนะคะหอดเลขศูนย์หอดเลขเก่านะคะท่านผู้ชมก็จะมา นี่กระดิ่งเงินกระดิ่งทองโอ้ยนำโชคดีนะคะท่านผู้ชมเขาก็จะมาตามตัวนะคะ นี่นะคะก่อนอื่นก็แอดก็จะเอาเลขหนึ่งนะคะหอดเลขอันนี้เนาะเอาตัวเลขมาลงนะคะท่านผู้ชมเขาก็จะพันตัวเลขก่อน พันตัวเลขแล้วจังสีเอาลงไปนะคะ เดี๋ยวฝากไปก่อนเด้ออย่าฝากหนึ่ง กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนำโชคนะคะ แล้วเอ็ดก็สิเอาอันนั้นถมเพิ่นไว้นะคะท่านผู้ชม งวดนี้ขอสี่ตัวนี่เด้อกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเลย นำโชคนะคะ จังสิเอาไม้เคลียร์ถมไว้เนาะท่านผู้ชมจังสิขึ้นมานะคะ แล้วเพิ่นก็มากระดาษเนาะ ขอให้แตกสี่ตัวเลยเด้องวดบางหันโอ้เสียดายนะคะท่านผู้ชมอันสี่สามศูนย์แปดศูนย์แปดแปดกับสามก็ตัวเดียวกันนะคะ เอ้ยเขียนอันนี้มาถมกับที่ใหม่ว่าแม่ สิบตัวนะคะ หนึ่งถึงสิบเนาะ อ้าวโฉกโฉกเอองวดนี้เด้อ เอาจะเฝ้าดันขึ้นมา ดันขึ้นมาเร็วเร็ว นี่ค่ะ อ่ะ สาธุสาธุเด้อกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนำโชค ตรงกับวันที่หกบ่แม่ ออกไหมหวยไหม แม่นบ่
หืม
หก
วันที่หก
หกนะวันที่หก นี่ล่ะ หวยลาวพัฒนา ขอตัวเลขโชคลาภนะคะ ค่ะรอลุ้นก่อน
หนูอย่ามากินกับข้าวแม่สิลูก
เพิ่นก็ จะมันสิขึ้นมาได้ทีละตัวนะคะก็ต้องใส่แรงดันซะก่อนนะคะท่านผู้ชม เพิ่นเอาขึ้นมาคักๆก่อนนะคะแอดมินจังสิเอามาเปิดตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะท่านผู้ชม
แม่แม่อย่าพี่เครียด
อยู่ใกล้ถนนแหน่จักหน่อยนะคะ
นั่นก็เสียงดัง
เสียงดังนะคะท่านผู้ชม
เอาใส่แล้วบ่แม่
ขอที่ไอ้พรเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนี่นะคะขอโชคกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเพิ่นกำลังดันขึ้นมา ดันดันขึ้นมาสุดๆซะก่อนจังสิเอาออกมาให้เพิ่นดอกให้เพิ่นมั่นใจในตัวเลขซะก่อน เพราะว่าอันมื้อนั้นอัน เพิ่นเอาไม้ไปอันนี้สิบ่เอาไม้บ่เอาหยังไปเคลียร์นะคะท่านผู้ชมขึ้นมาตรงๆจังสิเอา
นั่นตัวเขาก็บ่เคลียร์เด้บ่ให้เคลียร์เด้อเอา
อืม เพิ่นบ่ให้เคลียร์นะคะเอาแม่คือจัวบินนั่นคักแท้แม่
เอาแต่ หืม
นั่น แต่ว่าให้เพิ่นเอาขึ้น
เอาถมแล้วบ่เดี๋ยวนี้คือสิขึ้นมาเร็วคักแท้ป๊า
โอ้ยบ่เร็วแล้วตั้งแต่โดนๆพุ่น
ดที่โธ่ ติ
ตั้งแต่ฉันตั้งจนสิสิแล้วเด้เนี่ย
อ่ะขอถ่ายก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
แต่ว่า
ปูขาปูขา
ผู้ท่านผู้ชมเพิ่นว่าอย่าเอาไปลงเลิกก็ได้เพิ่นดันยากก็เลยเอาเลยตื่นๆ
หวยลาวพัฒนาเด้อปูเด้อ ปูขา ขอโชคขอลาภเด้อ
เพิ่นอยากเบิ่งบินนี่เด้บินเพิ่นจั่วคักๆมันเอียงเนาะ จะโดนแล้วเด้เป็นสิบนาทียังทันละขึ้นอยู่
อืมจ้ะ
นะ ต้องรอลุ้นไปสักก่อนนะคะ
อืม
หากินยังไม่ยังเยี่ยมกินได้ยัง
กินไหมแกงไม่ส่ง
ก็ จะตามมาอีกเมื่อกี้อย่างนี้ มันขึ้นมาสี่ตัวหรอวะฮะ สิมาบูชาไปเลี้ยงไว้อยู่
อืม ช้อนเก่าๆจังแห้ง
อืม
เอาแบ่งเศร้ามาอืมบอกท่านผู้ชมอยู่แต่ว่าบางคนเพิ่นก็นี่อยู่ผู้อยู่ไกลก็นี่ ใส่ขวดโหลไปสิเป็นหยังบ่แบ่งเศร้าตักนะคะเก่าๆบ่ได้ตักเอาเต็มเลยตักเอาประมาณ
เอาแม่คือเสียไปที่แรกคือขึ้นมาสี่ตัว
อีหยังสี่ตัว
เอา บินแม่
เอานี่เด้ เอาถูกเคลียร์
บ่
เอาบ่บ่แม่นสิซี่แม่ต้องซี่เพิ่นเบิ่งเด้นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สิอย่าไปเคลียร์ขึ้นมาเด้ออย่าเพิ่ง
อุ้ยเบิ่งแน่สั้นจิลี่ขึ้นมาเลยอ่ะนี่นี่นี่สั้นขึ้นมาเลยนะคะสามอันนะคะนี่นี่อันนึง
อย่าไปเคลียร์อย่าไปเคลียร์ ไม่ แต่ว่ารอตัวที่สี่นะบ่เห็นขึ้นจักเทื่อ
นี่นี่นี่อันนึง
เดี๋ยวรออีกจักสักครู่นะคะท่านผู้ชม
โอ้ย อืม
ว่าตัวที่สี่เพิ่นจะให้เฮาบ่
นี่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 ขึ้นมาแล้วนะคะอันนี้ตรงเลยนะคะอันนี้ตรงขึ้นเลยนี่สั้นขึ้นชิลี่เลยนะคะ
อืมอย่าเพิ่งไปเอา อืมเพิ่นมาจ่อบินเลขอีกแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวนะคะรอรอสักครู่ว่าเพิ่นจะให้สี่ตัวบ่งวดที่แล้วเนาะ
ก่อนที่เขาจะขอนะท่านผู้ชมคะก็คือตั้งแต่แรกเริ่มนะฮะเขาก็เอาเงินสี่บาทลงให้เพิ่นก่อน เงินสี่บาทเนี่ยเป็นค่ากู้ค่าค่ายสมมติว่าเขาจะ บูบู
เอา
บูชาเนาะเขาถึงว่าก็
ที่แรกขึ้นมาสี่ตัวบัดนี้คือเอาลงไปแล้วแม่
หืม
ที่แรกเอาขึ้นมาสี่ บัดนี้เพิ่นเอาเพิ่นอ้วนลงไปแล้วเหลือสามเอาว่ามันเพิ่นสิให้สามตัวบ่
บอกค่ะอีหลี
เอาอีหลีนี่อยู่หม้องนี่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 
เพราะว่าบ่ได้มามองนะคะไม่แต่อัดไว้
ก็นี่มันอยู่หม้องซื่อนี่ล่ะเป็นสี่ตัวนี่แต่เพิ่นเพิ่นเอาลงไปแล้ว
หืม อืมเดี๋ยวรอก่อนก็ได้นะ
คือจังใดมุตาฝาดบ่
เก้าสามตัวเป็นหยังเหรอให้เพิ่น
บ่
อืม
อยากรอรุ่นตัวที่สี่นะคะคันอีกถ้าอีกจักนานาทีคันบ่อนเพิ่นบ่ขึ้นมาเอ็ดก็จะเอาสามตัวนี่แล้วนะคะท่านผู้ชม กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนำโชค ขอให้เขาสามตัวเด้
ลดแต้มเด้อหันเนาะ
อ
เชื่อได้
นะคะกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนำโชคนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภสุขุสุคนเด้อ
ป๊าดเบิ่งในบัดที่นี่ ขึ้นมาเทะเลเลย
เอา ฉันก็ว่ามันมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้แหละมันเสียไปทางใดหั่น เดี๋ยวอันให้แอดเล่มันจับเอาตัวใดตัวที่แรกให้แอดเล่เป็นคนอันนั้น
เอาตัวตั้งแล้วเอาตัวที่ขึ้นมาคักๆก่อนเนาะ
เอาแม่เอาตัวตั้งไว้แม่ เอาพี่เพิ่นเบิ่งกันนะมันล่อตัวที่สี่นะคะท่านผู้ชมบ่ขึ้นมาดอก เอาสามอันเอานี้ก็พอ
อย่างนี้สองเอา
เอาสอง อืม เอียงก็เกิดขึ้นได้นะคะนะเอาไว้นั่นนะแม่
หืม อันนี้แล้วเพราะว่าอันนี้หลายอันนี้หน่อย
เอออันนั้นเพิ่นคือถมไว้อีก ล่อรุ่นสี่ตัวเพิ่นให้สามตัว
ห้า
อืมเอาเอามาเลี้ยงไว้จากจากอันนั้น
เอา อ่ะเรียงสี่นะคะสองแล้วก็ห้านะคะ
ห้าสอง
ใส่ละตาบ่เห็นหุงเลยเด้บัดที่นี่
นี่เพิ่นเอาถมลงไปใหม่ล่ะนี่ไม่ขึ้นสี่แล้วแม่
เอาถมลงไปใหม่
นี่นี่ขึ้นมาใหม่ล่ะนี่นี่นี่ตัวนี้ก็ตัวนี้
เอา นั่นเอาละเด้อเจ้
ที่แรกเพิ่นเอาลงเอาขึ้นมาล่ะ อืม
สี่นะคะท่านผู้ชมขาโอ้ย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 ประเทศไทยเบิ่งซอยกันเด้อบัดที่นี่
เสียแล้วเนี่ย นี่ตัวนี้เอาขึ้นมาโลดนี่
เอาเบิ่งเด้อเอานี่เด้อดีขึ้นมาอยู่นี่
อืม ขึ้นมานี่เห็นมานี่
เอา
มันก็สี่ตัว หนึ่งเป็นจังไดแม่บัดโอ้เก่า
เก้าเอา
อืมเอาเอาเอาเก้ามันใส่นี่ก็ได้แม่น
ท่านผู้ชมค่ะ อ๋อคือเป็นจั่งซี้อ่ะว่างไว้นี่นะ
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเอาไปเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะท่านผู้ชม
อืม
นี่มีสองมีสี่นะคะ เดี๋ยวนะ
เบิ่งเอาเด้อหาซีก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวฉันจะมาตั้งทั้งทีก่อนจะเปล่า นี่นะคะท่านผู้ชมเลขกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนำโชคนะคะ
แนวทางเด้อ อืม
อ่าตัวที่หนึ่งเป็นเลขสองนะคะ ตัวที่สองเป็นเลขห้านะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีสี่มีเก้านะคะ
อืม
กราบขอฝากเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะท่านผู้ชมในในการรับชมเนาะ
อืม
แล้วก็เฮากะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเฮากะขอพรให้กระดิ่งเงินกระดิ่งทองอัน นำโชคสู่เฮางวดนี้เด้อห้าสี่ อ่าสองห้าสี่เก้า
อืม
เฮากับเป็นตอนที่แรกเอาขึ้นมาน่ะเป็นเลขสองเฮาก็เอาสองห้าเป็นห้าสี่สี่เก้าก็ได้นะคะท่านผู้ชม
อืม
เมื่อเป็นตาลงสี่ตัวไม่ได้งวดก่อนกับสี่ตัวแตกเนาะ
อืม
นะคะเข้ามารับชมนะคะขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภสุขุสุขคนนะคะท่านผู้ชมฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินจะไปตามหาเลขเด็ดสูตรเด็ดนะคะมาฝากนะคะ ทิ้งท้ายก็ขอกราบสวัสดีมีเงินเต็มกระเป๋าอ่ำตามขอให้โชคให้ลาภปังๆเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ